พวกบ้า
ไป
มาพี่กวาง แต่งแต่งเล่นกับซิลวี่กัน <laughs> เอาฮาฮา อ๋อคือแต่งเหมือนกับว่าเราจะได้รู้สึกถึงตอนที่เมื่อก่อนที่เวลาเราร้องคาราโอเกะร้องเล่นกับเพื่อนร้องลูกทุ่งเงี้ยก็จะแต่งตัวบ้าๆบอๆอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับว่าแต่งบิวแบบตัวเองแบบสนุกสนุกแบบแต่งคือเล่นสนุกสนุกอะค่ะ
จากดอกไม้ภูทรมาเป็นดอกนีออนบานคำเวลาชีวิตก็พลิกดอกออกมา เป็นลูกจ้างตังน้อยลำบากเท่าไรบ่ยัน ดึกดึกดื่นดื่นยังยืนสู้งานเหนื่อยก็โทรหากันเนาะเราคนภาคคำดอกไม้อะไรดึกแล้วยังไม่นอนก็ดอกนีออนบานคำจากดอกไม้ภูทรมาเป็นดอกนีออนบานคำตะวันลาท้องฟ้ามืดดำเวลาชีวิตก็ผลิดอกออกฟัน
ก่อยแล้วนี่ อยู่ปากซอยแล้ว
อยากได้โจ๊กกว่านี้ตอนนี้ก็ได้โจ๊กแล้วค่ะก็โอเคค่ะก็ตอนแรกที่ได้ฟังเมื่อเช้าค่ะหนูก็ลองเต้นด้วยลองร้องด้วยมันก็ยังโอเคค่ะ ดอกไม้
ดอกเห็นไหมเห็นไหมซีวีระวังดอกไม้อะไร
ดอก
อีกโทนหนึ่งเปลี่ยนโทนวันนี้เปลี่ยนโหมด
ดอก เอ้ย ดอกไม้
ดอกไม้อะไร
ดอกไม้อะไรดึกแล้วยังไม่นอน ก็ดอกนีออนบานคำ
ก็ดอกนีออนอะไรไงก็ดอกนีออ
ก็ดอกนีออ
น
นบานคำหรือว่ายังไงคะ
อืมมันไม่ค่อยคมอะลูก
ก็ดอกนีออนบานคำ
มันไม่ค่อยคม ก็ดอกนีออ น
มันเป็นดอกกับดอกอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูไปร้องดอกดอกไม้อะไรแบบนี้ตอนนี้ไม่ต้องดอกไม้แบบนี้ค่ะดอกไม้
ดอก
ดอก
นี่แพ้แล้ว
ดอก
นี่แพ้ดอกไม้อะไรใช่ไหม
อ่ะ ดอกไม้
ดอกโน้ตแรกเลยในซีวี ดอก
ดอก
เห็นไหมหาไม่เจอได้ยินก่อน
ดอก ดอก
เล็งดีซิวี่
ดอก ก็ยากตรงเหมือนเหมือนที่หนูบอกพวกเรื่องโน้ตที่มันแบบพลิกไปพลิกมาแล้วก็มันลูกเอื้อนแล้วก็เพลงมันเร็วต้องร้องให้กระชับ มีคำผ่านเยอะอย่างเงี้ยค่ะหนูไม่เคยไม่ไม่ค่อยได้ร้องเพลงที่มีคำผ่านเยอะเท่านี้ค่ะอันนี้เกือบทั้งเพลงเลยค่ะที่ต้องเป็นคำผ่านพี่นกเมืองคอน
พี่พี่ป่ะ
พี่นก
โน้ตแรกวางซิวี่
พี่นกเมืองคอน
one two three four
พี่นกเมืองคอน บ้านอยู่ร่อนพิบูลจากสวนยางทางโน้นเข้ามาอยู่แถวลาดพร้าว
เรื่องคำผ่านเรื่องร้องปากใหญ่ค่ะ หนูติดร้องสากลร้องไทยสากลมาค่ะแล้วเพลงช้าๆมันต้องแบบปากใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันต้องออกเสียงเยอะๆใหญ่ๆก็พอมันเร็วก็ต้องปรับให้มันเล็กลงอะค่ะจะได้ร้องเร็วขึ้น
ออกกาตีสองถึงห้องก็นั่งเหงาอยากลบบานแล้วแล้ว
อ่าก็นั่ง นั่งเล็กๆนะ ก็นั่งเงาไปเลย
ออกกาตีสองถึงห้องก็นั่งเหงาอยากลบบานแล้วแล้วคิดถึงทิวพร้าวลมเล
อยากลบบ้าน ลมเลอะลูก
ลมเลค่ะ
ลมเล อ่ากระชับวันนี้ ซิวิเสียงแคบลง อย่าให้ใช้คำขยับปากน้อยๆลง มันจะได้ทัน
ตรงท่อนฮุกก็จากดอกไม้ผู้ทนมันเป็น จากแบบนี้แต่หนูไปร้องจากมันจะมีแบบห่างกันนิดเดียวค่ะจากจากอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยยากนิดหน่อยเพราะว่าหนูจะอาจจะไปเผลอร้องจากอย่างเงี้ยค่ะ
พี่นกเมืองคอน
พี่พี่ป่ะ
พี่นก
โน้ตแรกวางสิวิ
พี่นกเมืองคอน
อ่ะนะ one two three four
พี่นกเมืองคอนบ้านอยู่ร่อนพิบูลจากสวนยางทางโน้นเข้ามาอยู่แถวลาดพร้าว
คือจะพยายามให้ดีที่สุดอะค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกมีความรู้สึกว่าวีคนี้หนูซ้อมมากกว่าวีคก่อนๆนะคะเหมือนเพลงวีคก่อนๆหนูเคยฟังมาแล้วบ้างไงคะแล้วมันก็เลยไม่ค่อยได้ฟังใน เอ็ม พี สาม จะเปิดซ้อมอย่างเดียวค่ะแต่ว่าอันนี้หนูฟังบ่อยๆจน เอ็ม พี สาม แบตหมดวันนี้สองรอบแล้วค่ะ
ดอกไม้อะไรดึกแล้วยังไม่นอนก็ดอกนีออนบานคำจากดอกไม้ภูทรมาเป็นดอกนีออนบานคำตะวันลาท้องฟ้ามืดดำเวลาชีวิตก็ผลิดอกออกฟัน เป็นลูกจ้างตังน้อย
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตบฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียบหูให้ตั้งหลายหนนะเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นตอนตีสี่ แม่ เสียดายจัง เฮ้ย เสียดายจัง
เรื่องคำชัดก็ไม่ไม่ค่อยไม่มีรู้สึกไม่โดนเตือนเรื่องคำชัดเลยนะคะ แล้วก็เรื่อง feel ก็ไม่โดนโดนเรื่องโน้ตบางตัวที่มันยังไม่ตรงอะค่ะมันมันไม่เพี้ยนแต่มันไม่ใช่ลูกทุ่ง <laughs> ไม่ใช่โน้ตลูกทุ่งเป็นโน้ตป๊อปอย่างเงี้ย
ความคิดพอหยุดลงปั๊บมุบมับนุบนับเข้าจับเข้าจี
จี
จีจีจีเนื้อเนื้อ
ความคิดไหนที่
ความคิดพอหยุดลงปั๊บมุบมับนุบนับเข้าจับเข้าจี
ความ พอหยุด อีกที่ One two three
ความคิดพอหยุดลงปั๊บมุบมับนุบนับเข้าจับเข้าจี
อ่าต้องอ่ะต่อนะลองต่อเอาใหม่ใต้ต้นความคิด
ตกใจ ความคิดพอหยุดลงปั๊บมุบมับนุบนับเข้าจับเข้าจี
แข็งแรง
ตกใจตื่นมาเสียนี่ แม่ เสียดายจังเฮ้ย เสียดายจัง
ดี
ขอบคุณค่ะแต่ว่าเพื่อนๆยังบอกว่าเหมือนฝรั่งร้องเพลงค่ะ มันยากตรงที่มันมันมันเป็นโน้ตมันมีโน้ตของตัวเองค่ะมันมีเป็นเสียงของตัวเองมันไม่ใช่เหมือนกับเพลง ป๊อปที่สามารถไปแบบเชื่อมโยงกับอินดี้ได้เป็นแบบเชื่อมโยงกับร็อกได้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่คือลูกทุ่งมันต้องมีสำเนียงมันต้องมีโน้ตของมันเองค่ะ ไม่งั้นก็ร้องไม่เพราะค่ะ
ฝันว่า
ฝันว่าฝัน
คิดคิดคิดพูดคิด
คิด
อ่าคิด
คิด
อ่าฝันว่าคิดอยู่
คิด ฝันว่าคิดคิดคิดอยู่
อ่าเอื้อนหน่อยได้ไหม
ฝันว่าคิดอยู่วามวาม
คิดอยู่วัมวามวัมวาม
วามวาม
วัม วัม
วามวาม
วัมวามวัมวามสองอันเอื้อนเลย
วามวาม วาม
ฝันว่าคิดอยู่วัมวาม
ฝันว่าคิดอยู่วามวาม
อ่าอีกทีช้าๆ
ฝันว่าคิดอยู่
คิดคิด
คิด
ได้ไหมแก้ได้ไหม
คิด
ฝันว่าคิด
เดี๋ยว ต้นฉบับเขาร้องคิดใช่ไหมเดี๋ยวลองไปฟังโน้ตมันจะติดหัวเองตอนนี้ชินยังไม่ชินกันโน้ต
อ่า ติดหัวใช่ไหม คิดอยู่อ๋อต้นสั้นๆใช่ไหมฝันว่าคิดอยู่อ่ะสิตรงก็ได้
ฝันว่าคิดอยู่วามวาม
ไม่คิดคิดนะโน้ตต้องถึง
คิด
คิด
คิดคิดคิด
อ่าโน้ตนี้
ฝันว่าคิดคิดคิดฝันว่าคิดอยู่วามวาม
อ๋อเดี๋ยวกันนะ
ฝันว่าคิดอยู่วามวามถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บมุบมับนุบนับเข้าจับเข้าจีจีจี
จี
จี
อ่าฝั่งนี้นะทั้งฝั่งนะฝึกดีๆฝั่งนี้ฝั่งนี้รอดหรือฝั่งนี้
ค่ะ ค่ะ
two three
เสียบหูให้ตั้งหลายหนนะเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นตอนตีสี่แม่ เสียดายจังเฮ้ย เสียดายจัง